ถ้ามันเป็นข้อเท็จจริงตามที่ผมเองเนี่ยได้มีโอกาสรับทราบเรื่องมานะครับ
ครับ
พระรูปเนี้ย พระรูปนี้เนี่ยนะฮะควรต้องสึก เพราะอุจาด ขออภัยนะครับอาจารย์ขออภัยนะกิ๊ก ไปล่อกันในรถ ที่มจร
ครับ
น่าเกลียดมาก
มจรไหนเขาก็มีหลายที่มีหลายวิทยาเขตอย่าไปฟันธง
ก็ที่เขาอยู่ไง
มี
อ๋อ
มีมีมีภาพเลยครับ
ก็ที่เขาอยู่ไง
เป็นเป็นภาพเลยใช่ไหม
นะ
ผมเชื่อว่าสึก
นี่เขาอยู่
ผมเชื่อว่าสึกแล้วรูปเนี้ยสึก
นั่นนะฮะ
สึกแน่นอน
ไปมีสัมพันธ์กันในรถ
ครับ
เนี่ย ดูสิฮะมัน คือมันอยู่ไม่ได้อะคือมันมันต้องสึกอะผมว่านะ
ครับ ท่านสึกไปแล้วครับผมเชื่อว่าสึกไปแล้ว
ท่านเชื่อว่าสึกไปแล้วใช่ไหมหรือได้มีข่าววงในมาไหม
สึกไปแล้วครับ ผมเชื่อว่าสึกไปแล้วครับ
เหรอฮะ
ไม่กลับมาหรอกเพราะว่าไม่ได้เชื่อมโยงเรื่องเงิน
อืม
เงินก็อาจจะเป็นเงินส่วนตัวเงินอะไร
อาจจะสึกแล้วหายไปเลยไม่มาอีกแล้ว